แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดมันถูกจับโกหกได้โดยเฉพาะการอ้างว่าน้องแตงโมยังไม่ได้ปัสสาวะที่ครัวตานิด จึงทำให้ปวดปัสสาวะมากกว่าคนอื่น อันนี้ถูกหักล้างอย่างสิ้นเชิงอย่างสิ้นเชิงและแสดงให้เห็นว่าคุณกระติกน่าจะโกหกเป็นคนแรกๆเลยครับ และน่าจะรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นคุณกระติกไม่เคยติดต่ออยู่แล้วครับก็เห็นแต่โพสต์เรื่องกินหรูอยู่ดีนะครับอยู่ตลอดเวลา ครับไม่เคยติดต่อมาครับ
ที่จริงทางเราอยากพูด
เราอยากคุยทุกคนนะครับเพื่อแสวงหาความจริงร่วมกัน ถ้ามันไม่จริงในสิ่งที่ประชาชนสงสัย เขาสามารถเดินทางมาที่บ้านพระอาทิตย์ได้นะครับเราเนี่ยไม่ได้เป็นคู่กรณีกับเขาเลย เราอยากได้ความจริงถ้าคิดว่าสังคมเข้าใจผิดเขาต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจมาที่บ้านพระอาทิตย์เราก็ต้อนรับครับยินดีครับ หรือจะไปให้การกับกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้ครับ นะครับแต่เราต้องการความจริง
ถ้าไม่รีบเข้ามาให้ข้อมูลหลังจากนี้ไปคุณอาจตกเป็นจำเลย
เอาแน่นอนครับ ผมอยากจะบอกให้ฟังว่า ขบวนการสมรู้ร่วมคิดถ้ามันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นทุกระดับใครที่เกี่ยวข้องก็จะต้อง มีความเสี่ยงในการถูกดำเนินคดีทั้งนั้นครับโอ้อีกเยอะครับอีกหลายปากผมว่าพฤษภาน่าจะเสร็จครับทุกทุกคนที่เกี่ยวข้องในท้ายสุดก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดแต่ผมว่าประมาณเมษาน่าจะมีบางคดีเนี่ยเพิ่มขึ้นมา เมื่อเมษายนนะครับที่ไม่ต้องขอคณะกรรมการพิเศษเพราะมีการกระทำความผิดตามบัญชีแนบท้ายที่ให้อำนาจกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีความได้เลย เชื่อว่ามีแน่ๆครับ
อันนี้คือเก็บ
ก็เดี๋ยวจะรู้ทั้งหมดครับเร็วๆนี้ครับเมษาต้องรู้แน่นอนครับแค่วันนี้ก็รู้มากขึ้นแล้ว แค่วันนี้หลังจากไปสำรวจก็รู้มากขึ้นแล้วนะครับ ว่าพื้นที่ตกน้ำเป็นอย่างไร ใต้น้ำเป็นอย่างไรมีเหตุอันทำให้เกิดบาดแผลได้จริงหรือไม่ตอนแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นครับ